สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็น lab สุดท้ายแล้วนะคะ เป็น lab ที่ สิบ เป็นเรื่องการวิเคราะห์โครงข่ายค่ะ อันดับแรกเราก็สร้างโฟลเดอร์ในรหัสนิสิตเราก่อนนะคะ ตั้งชื่อว่า network พอเราสร้างเสร็จแล้วก็คลิกขวาที่โฟลเดอร์ แล้วก็มาที่ new แล้วก็เลือก personal geodatabase จ้ะ จากนั้นให้เราตั้งชื่อว่า my network จากนั้นให้เราคลิกขวาที่ my network ที่เราสร้างไว้นะคะ แล้วก็มาที่ new แล้วก็เลือก feature dataset ค่ะ เราตั้งชื่อว่า Paris Network จากนั้นกด next ตรงนี้นะคะให้เราใส่ค่าพิกัดลงไป แต่ถ้าเราไม่รู้เราสามารถหาได้นะคะจาก import เลือก street นะคะ จากนั้นกด next แล้วก็ next แล้วก็ finish ค่ะ พอเราได้ Paris Network แล้วเราก็คลิกขวามาที่ import แล้วก็สร้าง feature class นะคะ แต่เลือกเป็น multiple เพราะว่าเราจะต้องเอาเข้า สอง อันนะคะ ตรง input ให้เลือก Street กับ Paris Turn นะคะ จากนั้นกด add แล้วก็กดโอเค ก็รอสร้างแป๊บหนึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ใน lab นี้นะคะ ก็จะเป็น Network Analyst ถ้ายังไม่มีเราสามารถคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆได้นะคะ แล้วก็เลือกที่ตรงนี้เลย มันก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ พอเราสร้าง Feature Class ได้เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้คลิกขวาที่ Net Paris Network อีกเหมือนเดิมนะคะ ให้เลือก New แล้วก็มาที่ Network Dataset นะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้ให้กดโอเค แล้วก็ปิดโปรแกรมไปก่อน ไม่ต้องเซฟนะคะ แล้วก็เปิดโปรแกรมใหม่ พอเปิดมาแล้วนะคะ เราก็ไปที่โฟลเดอร์เดิมเลย ก็คลิกขวาแล้วก็มาที่ New นะคะ ก็เลือก Network Dataset ให้เรากด Next ไปเรื่อยๆนะคะ พอถึง Connectivity นะคะ ให้เรากดไป ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น Any Vertex นะคะ จากนั้นโอเค แล้วก็กด Next นี้ก็กด Next นะคะ ตรงมาถึงตรง Direction นะคะ ก็ตรงนี้ตรง Name ให้เราเปลี่ยนเป็น Full Name นะคะ ก็กดโอเค แล้วก็กด Next แล้วก็ Finish ค่ะ อันนี้ให้กด Yes อันนี้ให้กดโค้ดนะคะ แล้วก็กด Yes อีกรอบหนึ่ง อันนี้ให้เราปิดไปทุกตัวนะคะ ยกเว้น Speed ไว้นะคะ เปิดใช้ไว้ จากนั้นถ้าเราเปิดเครื่องมือ Network Analyst แล้วให้มาตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ New Route เราจะสร้างเส้นทางกัน ให้เรากดตรงนี้นะคะ Show Network Analyst Window นะคะ มันก็จะอยู่แถบตรงนี้ เราจะทำการเลือกจุดถนนนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลย Create Network Location นะคะ เราจะเลือกเส้นทางตรงไหนก็ได้ คลิกเลือกไป ถ้าใครต้องการเปลี่ยนจุดให้กด Select Network นะคะ ตรงนี้กดค้างแล้วก็เลื่อนเปลี่ยนจุดเอา พอได้จุดที่เราต้องการแล้ว ให้เรากด Rune Property ตรงนี้นะคะ ตรง Impedance เนี่ย ให้เราเปลี่ยนจาก Minute เป็นเมตรดูนะคะ จากนั้นกดโอเค เสร็จแล้วก็กด Slope ค่ะ เราก็จะได้ระยะทางมา ส่วน Direction Window นะคะ ก็จะเป็นการบอกทิศทาง บอกเวลานะคะว่าไปทางไหนไปใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เราลองเปลี่ยนจากเมตรเป็น minute ดูนะคะ ว่าจะแตกต่างกันไหม จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็กด Direction เหมือนเดิมเลยค่ะ ผลออกมาก็คือเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต่างกัน ต่อไปจะเป็นเรื่อง Service นะคะ ให้เรากด Route แล้วก็ Remove ออกได้เลยค่ะ ก็มาตรง Network Analyst เหมือนเดิม เลือก Service Area นะคะ ขั้นตอนก็ทำเหมือน route ทุกอย่างเลยค่ะ ว่าเราจะกำหนดตำแหน่งตรงไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้เหมือนเป็นร้านพวกสะดวกซื้อประมาณเป็นเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกไปสักสี่จุดก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ไปเซตที่เดิมเลย ลองเปลี่ยนเป็นเมตรดูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ลองเป็น หนึ่งพัน ดู พอได้แล้วเราก็กด slope นะคะ ในระยะ หนึ่งพัน เมตรนะคะ ว่าตรงไหนจะมาถึงร้านสะดวกซื้อได้บ้างนะคะ ต่อไปลองเปลี่ยนเป็น minute ดูนะคะ ตรงนี้ก็ลองเป็น หนึ่ง นาที สาม นาที ห้า นาทีนะคะ จากนั้นกด route เหมือนเดิมค่ะ เออ กด slope ค่ะ อันที่เป็นวงใหญ่ๆนี่นะคะ นี่คือ ห้า นาทีว่าจะมาถึงร้านสะดวกซื้อนะคะ ตรงไหนบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นภายใน สาม นาทีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทำอีกอันนึงนะคะ ให้อันนี้กด remove ออกไปเลย ต่อไปเป็นการทำ closed นะคะ อันนี้ทำพวกแบบโรงพยาบาลพวกเกิดจุดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็กำหนดจุดโรงพยาบาลก่อน กำหนดตรงไหนก็ได้สัก ห้า จุดก็แล้วกันค่ะ อันนี้ตรงกลาง แล้วต่อไปก็เลือก incident นะคะ อันนี้เป็นจุดอุบัติเหตุค่ะ เราก็เลือกสักประมาณ สิบ จุดก็ได้นะคะ พอเราได้ครบ สิบ จุดแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนชื่อ เพื่อที่จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ อันนี้ให้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลใช้ตัวย่อนะคะ โรงพยาบาลหนึ่ง อันนี้ก็โรงพยาบาลสองนะคะ ส่วนตรงนี้ให้เป็นจุดอุบัติเหตุนะคะ เราก็พิมพ์เป็นอุบัติเหตุหนึ่ง นี่ก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะคะ พอเราเปลี่ยนชื่อครบหมดแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ slope ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะคะว่าอุบัติเหตุตรงไหนจะไปโรงพยาบาลตรงไหนใกล้สุดนะคะ แต่ละที่ ถ้าเราอยากรู้เนี่ยเราสามารถคลิกขวานะคะ ก็กด Open Attribute ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันนะคะว่าอุบัติเหตุ หนึ่ง ไปโรงพยาบาล สาม ใกล้สุด อุบัติเหตุ สอง ไปโรงพยาบาล สาม ใกล้สุด เรียงมาเรื่อยๆนะคะ จนครบ สิบ จุด ต่อไปเราก็จะมาทำอีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็นพวกแบบขนส่งอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลือก เอ่อ โอ ดี Closest Metric นะคะ เราก็เลือกสถานที่เหมือนเดิมเลย กำหนดจุดคลังสินค้าสัก ห้า จุดนะคะ ตรงไหนก็ได้ พอเรากำหนดจุดร้านค้าเสร็จแล้ว ห้า จุดนะคะ ก็มาเลือก destination นะคะ เป็นจุดที่ที่เราจะไปส่งสินค้า สักประมาณ เจ็ด จุดก็ได้ค่ะ พอเรากำหนดจุดได้แล้วนะคะ ก็กดที่ slope ได้เลยค่ะ จะเห็นเป็นเส้นแบบงงๆแบบนี้นะคะ ก็กดที่คลิกขวาที่ line แล้วก็ Open Attribute ค่ะ ก่อนอื่นต้องตั้งชื่อตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้ไม่งง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่เราจะไปส่งนะคะ ก็เป็นร้านสะดวกซื้ออะไร แล้วก็เปลี่ยนชื่อไปจนครบทุกจุดเลยค่ะ พอเราเปลี่ยนชื่อครบแล้วนะคะ ให้เรากด Open Attribute ที่ ไลน์ อีกรอบนึงค่ะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ในการจับคู่แต่ละอัน สำหรับ lab ที่สิบก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ